สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่ช่อง Achin Trip China ผมอาฉินเป็นคนจีนนะครับ ตอนนี้อาฉินอยู่ในเมืองไหลปิน เขตปกครองตนเองกวางสีจ้วงนะครับ บ้านผมอยู่ในเมืองนี้ แล้ววันนี้อาฉินอยากจะพาทุกคนไปดูตึกคอนโดที่สร้างไม่เสร็จอยู่ในเมืองไหลปินหน่อยครับ ผมได้ข่าวว่าตึกนี้บริษัทอสังหาริมทรัพย์หยุดสร้างไปประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้ว เพราะว่าบริษัทอสังหาริมทรัพย์เงินหมดนะครับ สร้างต่อไม่ได้แล้วหนีแล้วครับสำหรับคนที่ได้ซื้อคอนโดซื้อบ้านอยู่ในตึกนี้นะเสียหายมากเลย เดี๋ยววันวันนี้อาเฉินจะพาทุกคนไปชมข้างในกันว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างแล้วครับ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกับอาเฉินกันครับ คอนโดที่สร้างไม่เสร็จนะครับ จะอยู่ข้างหน้าทุกคนเห็นไหมตึกสูงมากเลยน่าจะประมาณ ยี่สิบ ชั้นได้นะครับ แล้วที่นี่นะครับตำแหน่งดีด้วย อยู่ในใจกลางเมืองไหลปินเลยนะครับ ที่นี่คอนโดมันแพงมากแต่เสียดายมันสร้างไม่เสร็จนะครับ แล้วคนที่ซื้อคอนโดอยู่ในนี้อ่ะเสียหายเยอะเลย เพราะว่าทำสัญญาแล้วก็กู้เงินจากธนาคารแล้วครับ แล้วก็ผ่อนแล้วด้วย แต่มันสร้างไม่เสร็จอ่ะ แล้วก็เงินก็ต้องจ่าย บ้านก็ไม่ได้คอนโดก็ไม่ได้ย้ายเข้าไปพักนะครับ เสียดายมาก นี่มีทั้งหมดสาม สามตึกเลยนะครับ ตึกแรกอ่ะ สร้างเกือบเสร็จนะครับ แต่ว่าดูจากข้างนอกอ่ะมันดูเหมือนสร้างเสร็จเรียบร้อยนะ แต่มันไม่เสร็จครับ ให้ทุกคนดูหน่อย เราดูข้างล่างตรงนี้เราก็รู้แล้วครับ แต่มันก็เหมือนมีบางบ้านนะเขาย้ายเข้าไปพักอาศัยอยู่ข้างในทำไงได้อะจ่ายตังค์เยอะแล้วครับ ส่วนฝั่งนี้ข้างหน้าอีกสองตึกนะครับ สร้างไม่เสร็จครับ ใกล้เสร็จแล้ว เหลือแต่ตกแต่งนะครับ เสียดายบริษัทเงินหมด แล้วข้างหน้ามีอีกตึกหนึ่งนะครับ ไม่เสร็จ ตำแหน่งนี้ดีมากเลย ข้างหน้าเราตรงไปนะครับ จะเป็นสวนสาธารณะประชาชนเมืองไหลปินนะครับ ที่นี่ตำแหน่งดีขายแพงมากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในใจกลางเมือง แล้วก็อยู่ติดกับสวนสาธารณะด้วยครับ นี่แหละเสียดายมากเลย ให้ทุกคนดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันว่ามีคนย้ายเข้าไปเยอะไหม ถ้าเจอคนที่ย้ายเข้าไปแล้วเราลองสอบถามเขาดูว่า เขารู้สึกเป็นไงบ้างครับที่ ตึกสร้างไม่เสร็จเขาเสียหายเยอะไหม ถ้าเจอนะเดี๋ยวเราจะถาม ถ้าไม่เจอเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูข้างในครับ ไปดูว่าข้างในเขาจะ ออกแบบอย่างไร แบ่งสัดส่วนเป็นอย่างไรครับ เสียดายมาก ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็น โรงเรียนอนุบาลนะครับ สวนสาธารณะ นี่ คอนโดข้างหน้าก็จะเป็น ตลาดครับ ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นประตูนะครับถ้าเราจะเข้าไปข้างในต้องเข้าทางนี้ ข้างหน้ามีอีกประตูหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ประตูล็อกไว้ครับ น่าจะเข้าไปในร้านนี้ได้นะทะลุเข้าไปข้างในได้ นี่มีคนจะมา เปิดร้านขายของอยู่ตรงนี้ซ่อม คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะครับ เนี่ยทางเข้าอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนตอนนี้เราได้เข้ามาข้างในแล้วนะครับ เราเข้ามาข้างในนะครับ เราจะเห็นข้างหน้าตรงนี้นะครับจะมีโคมไฟแสดงว่ามีคนย้ายเข้ามาพัก อยู่ในนี้กันแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็ยังมี มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจอดด้วยนะครับ ก็น่าจะพอมีคนมาพักอยู่ในนี้แล้วแหละ ทำยังไงได้ ตังเราก็จ่ายไปแล้วแต่ว่า แค่สร้างไม่เสร็จอ่ะ ในฝั่งนี้ก็มี จอดรถสามล้อ มอเตอร์ไซค์อีก แล้วเรามาดูตรงนี้หน่อยครับตรงนี้เขาเขียนว่าต้าเจียข้านคายฟาซางเผาลู่เหรอ ประมาณว่า ทุกคน บริษัทที่สร้างคอนโดหนีแล้วครับ น่าจะเป็นเพราะว่า ไม่มีเงินมาสร้างต่อนะครับ ค่ะ ไม่มีไม่มีเงินมาลงทุนสร้างต่อ ก็เลยหนี เนี่ยเรามาดูฝั่งนี้หน่อย ในตรงนี้เขาจะมี ปลั๊กด้วยนะครับถ้าเราจะชาร์จ ชาร์จแบตรถ จักรยานไฟฟ้าเห็นไหมครับ นี่ ฝั่งนี้ก็มีคนเอาของมาไว้ตรงนี้ด้วยครับ ตรงนี้เขาก็ยังมีเขียนภาษาจีนอยู่นะ บริษัทออกมา ให้คำตอบหน่อย เห็นไหม <laughs> นี่ คนซื้อคอนโดในนี้ของเสียหายเยอะนะครับ เรามาดูฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนี้นะครับ มีคน เอารถมาจอดอยู่ตรงนี้แล้วครับ เห็นไหม มีเอารถมาจอดด้วยนะ แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้ครับ เรามาดูฝั่งนี้หน่อยครับ ข้างหน้าก็ยังมีอีกตึกหนึ่งนะที่มันสร้างไม่เสร็จ มีคนเอารถมาจอดข้างใน เดี๋ยวเราลองไปทางนี้ดูครับ นี่ ข้างในก็ ไม่มีอะไรเลยครับ หยุดสร้างไปนานแล้ว มีเด็กคนเอารถมาจอดตรงนี้ นี่เอารถมาจอดตรงนี้แล้ว เรามาเราไปดูข้างหน้าหน่อยครับ ข้างหน้าตรงนี้คือ เนี่ยรถผสมปูน ยังอยู่ครับ โอ้โห ทุกคนมาดู ตรงนี้หน่อย กำลังจะสร้าง ตึกใหม่คอนโดใหม่ <laughs> เนี่ยได้แค่นี้ เห็นไหม ตรงเหล็ก เหล็กตรงนี้มันก็สนิมขึ้นหมดแล้วครับฝั่งนู้นก็เหมือนกัน สองตึกนี้คง เข้าไปข้างในไม่ได้ มีบันไดอยู่มีบันไดขึ้นไปอยู่ เดี๋ยวเราลอง ขึ้นไปดูข้างในหน่อยครับ ไปดูว่าข้างใน เป็นอย่างไรครับ ได้ได้อันนี้ไปได้ เอ๊ะ ไม่มีอะไรครับ จริงๆอ่ะถ้าอยู่ประเทศอื่นนะอาจจะมีคน ขอทาน เข้ามา นอนอยู่ข้างในเยอะนะแต่ที่จีนไม่มีนะครับ นี่เป็นบันได ขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่เป็นชั้นสอง ตรงนี้เขาน่าจะ ทำเป็น ลานจอดรถไหม ทุกคนคิดว่าใช่ไหม เพราะที่นี่เขาไม่ได้กั้นห้องอะไรนะ เหมือนเป็นลานจอดรถมากกว่า เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนอีกชั้นหนึ่ง ไปดูว่า ข้างบนจะเป็นอย่างไร ข้างหน้าตรงนี้ก็ชั้นสาม ชั้นสาม น่าจะเป็นลานจอดรถเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ชั้นสี่แล้ว เอ๊ะ ขึ้นไปไม่ได้แล้วเหรอ บันไดที่ขึ้นไปข้างบนอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเรา ลองมาดูฝั่งนี้หน่อย น่าจะมีบันไดนะ นี่เป็นอะไร นี่อันนี้เป็นลิฟต์หรือเปล่า ไม่น่าใช่ลิฟต์ ประตูมันเล็ก หืม บันไดขึ้นไปข้างบน ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ ชั้นสี่ เรามาได้แค่นี้ครับ อืม นี่มาได้แค่นี้ครับทุกคน นี่เป็นเมืองไหลปินนะครับ ขึ้นไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวเรา ลงไปข้างล่างครับ ไปดูตึกที่มีคน ย้ายเข้าไปพักข้างในแล้ว ทุกคนประตูทางเข้าจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ปกติ คนข้างนอกจะเข้าไปไม่ได้นะเพราะว่าต้องใช้บัตรหรือว่าใส่รหัสนะครับ ตอนนี้เราได้เข้ามาข้างในแล้ว นี่มีลิฟต์สองเครื่องนะครับ ที่ใช้ได้แล้วลิฟต์ใช้ได้แสดงว่า ข้างในตึกนี้มีน้ำมีไฟเข้ามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง ขึ้นไปดูตรง ดาดฟ้าก่อนนะครับ ดูดาดฟ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินลงจากตึกนี้เรื่อยๆนะครับ มีทั้งหมดยี่สิบเก้าชั้นนะครับ ยี่สิบเก้าชั้นเลย ทุกคนตอนนี้เรามาถึงชั้นที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับที่นี่มีทั้งหมดยี่สิบเก้าชั้นแต่พอ มาถึงยี่สิบเก้าชั้นนะครับก็เห็น มี สองบ้านนี้เขาได้ตกแต่งน่าจะย้ายเข้าไป พักอยู่ข้างในแล้วครับ เห็นไหม โอ้เดี๋ยวเราขึ้นไปชม ตรงตาดฟ้าครับ เนี่ยตรงนี้เขาก็แค่ ตกแต่งนิดหน่อยนะครับเขาปู กระเบื้องน่าจะเป็นเพราะว่าสองบ้านนี้นะครับเขาลงทุนมาทำเองนะครับผม แต่ถ้าไม่ได้ลงทุนอ่ะก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้นะครับจะเป็นบันไดนะครับที่ ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเรามาดูข้างบนหน่อยครับ เราจะได้เห็นวิวอะไรบ้าง โอ้ ทุกคน มีคนเอา ลำไยมาตากตรงนี้อ่ะ อันนี้เป็น ลิ้นจี่ส่วนฝั่งโน้นครับเป็นลำไย เอามาตากไว้ตรงนี้ ให้ทุกคนดูหน่อยนะครับที่นี่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ เมืองไหลปินนะครับเห็นไหมแม่น้ำหงสวยเหอ นี่เป็น เมืองเก่าไหลปิน ส่วนเมืองใหม่จะอยู่ฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนู้นอ่ะตึกใหม่เยอะมาก เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะ ขึ้นไปข้างบนได้อีกไหม อ๋อขึ้นไม่ได้แล้วครับเพราะว่า ไม่มีบันไดแล้ว เรามาดูฝั่งนี้หน่อย มาได้แค่นี้ครับ อืม มีคน ปลูกมันเทศอยู่ตรงนี้ด้วย ปลูกไว้กิน เอ๊ะเรามาดูตรงนี้หน่อย โอ้ ไหวไหมเนี่ย นี่ให้ทุกคนดูเมือง เก่าอีกทีนะครับข้างล่างนะจะเป็นตลาดนะครับ แล้วก็มีห้างด้วยห้างจะอยู่ฝั่งโน้น เมืองนี้ใหญ่นะ นี่ตรงนี้ น่ากลัวนิดนึง จะพังแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนี้เขามีเอาอิฐมาวางไว้ตรงนี้ นี่ เมืองเก่าไหลปิน เห็นไหม ฝั่งนู้นส่วนมากจะเป็นตึกสูงคอนโดนะครับ แต่มีตึกที่สร้างไม่เสร็จมีอีกสองสามที่เลยครับ เพราะว่าเมื่อก่อนสร้างเยอะไปครับบางบริษัทเขา ไม่มีเงินมา คือทุนหมดอะครับ บางคนที่ได้ซื้อบ้านไว้ จองไว้ล่วงหน้า เสียหายเยอะเพราะว่า เราได้ กู้เงินจากธนาคารมาแล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่าสร้างเสร็จแล้วค่อยซื้อนะที่นี่คือ ซื้อก่อน ค่อยสร้างเราต้องจองก่อนเลย ยังไม่เห็นอะไรเลย ก็เราก็ต้องซื้อแล้วครับเพราะว่าแต่ก่อนคนจีนอ่ะ นิยมซื้อคอนโดกันไง ที่ข่าวดังๆที่จีนบริษัทเอเวอร์เกรนเหิงต้า บางทีนะเขา แค่สร้างประตูใหญ่ประตู อันนึง ดูหรูๆก็ขายได้ราคาดีแล้วอ่ะนี่มันตลกมากเลยอ่ะ แต่ทุกวันนี้ตึกสร้างเยอะไปมันอิ่มตัวแล้วนะครับก็เลย ไม่ได้เหมือนแต่ก่อนนะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างหน่อยครับ เราลงมาดูชั้นที่ ยี่สิบแปดดู มีคนเอาของมาไว้ตรงนี้แล้ว เนี่ยข้างหน้าตรงนี้ก็มีคน มาตกแต่งบ้านแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าย้ายเข้าไปหรือยัง เราต้องลงทุนเองแล้ว เห็นไหม ปูกับเบื้องเองเลย เรามาดูฝั่งนี้หน่อย อืมเอ๊ะทำไมมีแค่ หนึ่งสอง สาม สี่ ชั้นหนึ่งมีแค่มีแค่สี่บ้านเองเหรอ เดี๋ยวเราลงไปดูชั้นที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ชั้นที่ยี่สิบเจ็ด อืม คนที่เขาไม่ได้ตกแต่งบ้านนะเขาจะเอา ไม้มากั้นไว้ไม่ให้เข้าไปข้างใน เนี่ยตรงนี้ก็มีคนย้ายเข้าไปพักข้างในแล้วนะครับ เห็นข้างในเขามี เขามีพวกเครื่องซักผ้าแล้วก็มีตากผ้าอยู่ในบ้านด้วยแล้ว เรามาดูชั้นนี้หน่อย ชั้นที่สิบเก้าไม่ใช่ชั้นที่ยี่สิบหก นี่ก็มีคนมาตกแต่งแล้วครับ ลงทุนเองเลยนะที่เราเห็นตรงกระเบื้องที่เขาปูเรียบร้อยอะ ลงทุนเองเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างอีกหน่อยหนึ่งว่าบ้านหลังไหน ที่เขาไม่ได้ปิดประตูไว้ไหม สามารถเข้าไปข้างในได้ ไม่มีเลย ตรงนี้เขาก็ได้ตกแต่งแล้วฮะ เรามาดูชั้นนี้หน่อยครับ ชั้นนี้เป็นชั้นที่เก้านะครับผม ชั้นนี้ มีบางบ้านได้ตกแต่งแล้วแต่ยังไม่ได้ย้ายเข้าไปข้างในนะเห็นไหมตรงนี้มี ฝุ่นเต็มเลยส่วนที่ยังไม่ได้ตกแต่งเขาจะเอา ไม้มาแผ่นไม้มาปิดไว้ไม่ให้คนเข้าไปข้างในนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน บ้านนี้น่าจะตกแต่งเสร็จแล้ว น่าจะนะ นี่ก็ยังไม่ได้ตกแต่งเลย ทุกคนตอนนี้เรามาถึงชั้นที่ห้าแล้วนะครับ ข้างหน้าตรงนี้เขาน่าจะเป็นทางที่เข้าไปตรงลานจอดรถนะครับ นี่ชั้นที่ห้า ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับ แต่ลิฟต์ใช้ได้มีลิฟต์สองเครื่องอ่ะที่ใช้ได้นะครับ เรามาดูฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนี้น่าจะเป็นกล่องไฟฟ้านะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้เขาเปิดได้ไหม เฮ้ย เปิดได้ด้วย มีคนเอาของมาวางไว้ตรงนี้อ่ะ มีรองเท้ามา เอารองเท้ามาวางไว้ตรงนี้แล้วตากพริกด้วย ปลูกพริก ปลูกอะไรกิน ปลูกผักต้นหอมนะครับ นี่เป็นชั้นที่ห้านะครับ ชั้นที่ห้าตรงนี้ น่าจะเป็นลานจอดรถ แต่ก็ไม่น่าใช่นะครับ ผมก็งงอยู่ เพราะถ้าเป็นลานจอดรถเขาน่าจะกว้างนะครับ ไม่งั้นถ้าเป็นแบบนี้รถ เข้ามาจอดไม่ได้อะ นี่ฟังบ้านนะครับ ถ้าย้ายเข้ามาพักข้างในแล้ว ส่วนจากนั้น ไม่ได้ตกแต่งไม่ได้ติดตั้งลิฟต์อะไรเลย ไม่รู้ว่าอีกนานไหมต้องรอนานไหม บริษัทถึงถึงจะกลับมา ทำต่อ นี่แหละทุกคน อาเฉินพาทุกคนมาดูได้แค่นี้นะ เพราะว่า ส่วนมากอ่ะคนที่เขาซื้อบ้านอยู่ในตึกนี้นะ เขาจะเอาไม้มาปิด ประตูเข้าบ้านแล้วนะครับ เขาไม่ให้คนเข้าไปดูข้างใน แล้วก็มีบางบ้านเขาได้ย้ายเข้ามาพักข้างในแล้วด้วย อืม เขาไม่ให้เข้าไปฝั่งโน้นนะครับ เนี่ยตรงนี้เขามี ปลูกผักปลูกอะไรด้วยแล้วนะครับ ทุกคนเมื่อกี้อาฉินพาทุกคนขึ้นไปดูตึกแล้ว ทุกคนรู้สึกเป็นไงบ้างครับ เสียดายไหม แต่สำหรับตึกนี้นะก็ยังดีอยู่ แล้วตอนนี้มีลิฟต์ใช้แล้วมีไฟมีน้ำเข้ามาข้างในแล้ว แต่ว่าบางพื้นที่เขายังไม่ได้ตกแต่งเลยนะครับ บริษัทที่สร้างคอนโด บริษัทนี้เขาหนีแล้วแหละครับ แต่ทำยังไงได้เราซื้อคอนโด อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะเรา เสียเงินไปแล้วอ่ะเราก็ต้องหาวิธีมาแก้ไขให้มันเสียหายได้น้อยที่สุดนะครับ ก็เลยบางคนก็ มาตกแต่งบ้านเองแล้วก็มา ทุกอย่างทำเองอ่ะลงทุนนิดๆหน่อยๆลงทุนเพิ่มอ่ะ ถ้าหวังให้บริษัทกลับมาสร้างให้เสร็จสมบูรณ์คงยากแล้วแหละครับ เพราะว่าแค่ตึกนี้นะยังทำไม่เสร็จเลยแล้วก็มีอีกสองตึกที่อยู่ข้างหน้าต้องลงทุนอีกเยอะเลยอ่ะคิดว่าบริษัท เขาจะมีเงินมาทำต่อไหม คงยากนะครับ นี่แหละอยู่ที่จีนบางทีจะเป็นแบบนี้นะ บริษัทบางบริษัทนี่เขาคิดว่ามันขายบ้านมันรวยนะก็เลยหาพื้นที่มาสร้างบ้าน สร้างคอนโดนะเพื่อรีบขายบางที่บางบริษัทนะเขาก็ไม่ยังไม่ได้ เอ่อไปอนุญาตจากรัฐบาลเลยเขาก็ สร้างก่อนแล้วอ่ะแล้วก็อาจจะยังไม่ได้สร้างนะทำเป็นรูปภาพออกมาให้ดูให้ให้คนที่สนใจซื้อคอนโดดูก่อนถ้าสร้างเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็ตำแหน่งนี้มันอยู่ใจกลางเมืองเลยนะ ไปจากตรงนี้ไปที่ห้างไปที่ตลาดมันใกล้มากเลยแล้วก็ ขายก่อนนะครับขายเสร็จแล้วค่อย สร้างเรื่อยๆสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับที่จีนจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะคือ ทุกคนอยากมีบ้านอยู่ในเมืองกัน ก็รู้เนาะบางแต่ก่อนมันสร้างไม่ทันแต่หลังๆมาบริษัท บริษัทเอ่ออสังหาริมทรัพย์ที่จีนเขาก็รีบปั่นเงินอ่ะสร้างได้ยิ่งเยอะยิ่งไวยิ่งดี ขายเยอะๆบริษัทจะได้กำไรเยอะรวยรวยรวย สำหรับคนที่เขาซื้อคอนโดแล้วบริษัทอสังหาริมทรัพย์หนีแล้วแต่ยังไงก็ต้องหาวิธีมาแก้ไขอย่างตึกนี้แหละ ย้ายเข้ามาได้ก็ย้ายเข้ามาอยู่เลยอย่าไปสนใจอะไรไหนๆก็ลงทุนแล้ว ประมาณนี้แหละครับให้ทุกคนมาดูคร่าวๆหน่อยทุกวันนี้ที่จีนนะครับ อสังหาริมทรัพย์มันจะมีกรณีแบบนี้ด้วย อันนี้ก็ยังดีสามารถย้ายเข้ามาได้แต่บาง บางตึกสร้างไม่เสร็จ <laughs> ไม่รู้จะพูดไงดีทุกคนฝากทุกคนคอมเมนต์ บอกอาชินหน่อยครับถ้าเจอปัญหาแบบนี้เราทำอย่างไรดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้อาชินด้วยนะครับบ๊ายบาย